ต๊อก ศุภกรพอแล้วกับชีวิตบนโลกใบนี้ค่ะ ขอบวชบนดอยไม่สึกพอแล้วชีวิตนี้ทำครบทุกอย่างแล้วค่ะสำหรับนักแสดงมากฝีมืออย่างคุณต๊อก ศุภกรพักหลังมานี้ไม่ค่อยเห็นเจ้าตัวอยู่ผ่านทางหน้าจอสักเท่าไหร่นะคะล่าสุดออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการดังเกี่ยวกับชีวิตค่ะที่มีอยู่ในตอนหนึ่งโดยบอกเอาไว้ว่าก็เพิ่งจะสึกออกมาเนื่องจากว่าตัวเองตัดสินใจเลือกบวชรอบที่3แบบเงียบๆแล้วก็ไม่บอกใครโดยเจ้าตัวบอกว่าตั้งใจไว้นานแล้วแต่อยู่ๆเนี่ยก็มีงานในวงการตลอดพอมีสถานการณ์ขึ้นในไทยเราก็เห็นจังหวะและโอกาสที่ทำให้ก็ไม่ใช่ว่าเพราะมีปัญหากับภรรยาแต่อย่างใดนะเพียงแต่แค่ว่างเกินไปทั้งอยากจะศึกษาธรรมะอย่างแท้จริงเลยไปไกลถึงดอยเชียงใหม่บรรยากาศดีมากๆสงบไม่เจอใครปล่อยให้ภรรยาและบุตรอยู่กันเองอยากจะอยู่ที่นู่นยาวเลยด้วยซ้ำตนคิดว่าแค่ทำทุกอย่างบนโลกใบนี้ให้ครบแล้วทั้งครอบครัวหากจัดการในเรื่องคนรักเป็นที่เรียบร้อยอยากจะพอเพียงที่วัดคนเดียวแบบยาวๆประมาณว่าสามารถปล่อยวางได้อย่างลงตัวเพียงแต่รอบุตรโตอีกหน่อยต่อไปที่เหลือก็คือตนจะต้องดูแลตัวเองให้ดีสุดท้ายวันหนึ่งเราจะต้องจากไปเพียงแต่จะช้าหรือเร็วก็แค่นั้นเองและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากค่ะ